ตอบคำถามท่านนี้นะครับ โปรแกรมอะไรครับ อีกท่านหนึ่ง อยากได้โปรแกรมจัง โอเคนะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีครับ ฟรีโปรแกรมซึ่งใช้ทั่วโลก เมื่อก่อนนี้โปรแกรมซอฟต์แวร์ออกแบบตู้คือราคาแพงนะครับ เป็นแสนๆตอนนี้แจกฟรีมีใช้กันทั่วโลกนะครับ ชื่อว่านี่เลยพิมพ์ที่ Google นะครับว่า hornref dot net อ่าแล้วก็ติ๊กเข้าไปครับ ตัวแรกเลย hornref dot net ปุ๊บ จะเห็นตัวนี้เนี่ยคลิก here ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราก็จะได้ไฟล์ เมื่อดาวน์โหลดมานะครับ ได้ไฟล์มาแล้ว นี่ครับ ดับเบิลคลิก yes แล้วมันจะให้แตกไฟล์เราก็เลือกว่าจะแตกไว้ที่ไหนอย่างของผมนี่ผมแตกไว้ที่หน้าคอมเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอาไปไว้ไหน ผมก็เลือกเดสก์ท็อปอย่างนี้เป็นต้น แต่ผมแตกไว้แล้ว แล้วก็กดตัวนี้เพื่อแตกไฟล์ของผมกรณีนี้คือผมแยกไฟล์ไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไว้เดสก์ท็อปทำโฟลเดอร์ไว้หนึ่งโฟลเดอร์ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เจอตัวนี้ HornRef นี่ครับ โปรแกรมเบามากไม่หนักคอม โปรแกรมไม่ยากครับฟรีด้วย แต่ปัญหาคือการใช้งานจะลำบากหน่อย ตอนนี้มันให้ดาวน์โหลดตัวใหม่นะครับ ผมยังไม่โหลด แล้วพอติ๊กมันก็ขึ้นอย่างนี้เลยครับ ก็จะมี เนี่ย to me แล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆครับ next ตัวที่ผมทำไว้ทดสอบ mid สิบห้า นิ้วนี่นะครับ ทดสอบ mid low สิบห้า นิ้ว มันก็จะมีค่าต่างๆ อย่างเช่นตัวนี้ ถ้าทำใหม่เราต้องมา add กดที่ตัวนี้ ตัวนี้ผมตัวเก่า ตัวนี้เป็นตัวตำแหน่งลำโพง ส่วนตัวนี้เป็นพลังวัตต์นะครับ เราก็ป้อนประมาณนี้ ห้าศูนย์ศูนย์แปด โอห์ม ก็ป้อนข้อมูลตัวนี้คือ คือกรวยคืออะไรล่ะ คือ horn นั่นแหละครับ ก็ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม แล้วแต่เราจะเลือก ฟังก์ชันการทำงานเยอะมากนะครับ ใช้เวลาตัวนี้คือค่าของดอกลำโพงที่เรานำมาออกแบบคือบริเวณนี้ แถว แถวนี้จากสีดำคือค่าของ horn ส่วนค่าตัวนี้คือ ค่าของลำโพงสองแถวนี้ส่วนค่าล่างนี่คือห้องปิดด้านหลังลำโพงนะครับ จากนั้นเมื่อเราป้อนทุกอย่างดอกลำโพง แล้วก็ป้อนค่า horn เราก็ลองกดปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นรูป horn ประมาณนี้ แล้วก็คลิกดูหลาย ๆ อย่าง ดู Input Parameter ดูรูป horn เป็นแบบสองท่อน horn สามารถเลือกเป็นสามท่อนสี่ท่อนได้นะครับ ตัวนี้ความต้านทานอะคูสติกนะครับ แล้วก็ความดังนี่คือรูปกราฟความดัง ความต้านทาน กระเชิงกระแสไฟ แล้วก็มีเยอะนะครับ มี phase มี group delay ให้เราเช็คนะครับว่าความความหน่วง group delay ยังไงนี่ครับ โปรแกรมประมาณนี้ครับคร่าวๆ แล้วก็ยังจะมีหลายๆอย่าง ก็จะมีการตั้งค่าเยอะมาก นี่ครับ Free Space Hub แล้วก็เราก็เลือกเอานะครับ ว่าจะใช้แบบไหนตั้งค่า เป็น Radiator โดยตรงหรือ Horn Load นะครับเลือกเป็น Horn Load Front Load ก็คือโหลดหน้ากด Next เข้าไปครับ ตัวนี้จะเอากี่ segment นะครับ horn พับกี่ segment เอาสักสามสักสี่อย่างนี้ ก็ทำยากแต่ก็อลังการ ตัวนี้จำไม่ได้ละ อ๋อ เป็น cone นะครับ ทั้งสี่ทั้งสี่เลือกเป็น cone แล้วก็เราจะซับเสียงใส่วัสดุซับไหม ผมเลือกเป็นไม่ซับปุ๊บอ่าห้องห้องลำโพงห้องดอกอีกห้องหนึ่งหน้าดอกนะครับ ผมเลือกเป็นไม่เป็นขันใส่ horn ทีเดียว นี่มันก็จะเป็นสี่ segment อย่างนี้นะครับ คือหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บ จบ แล้วเราก็ลองคำนวณดู มันจะคำนวณให้คร่าวๆ แล้วก็ไปดูกราฟ ฟังก์ชันเยอะครับ นี่ประมาณนี้ครับ สวยงาม โอเค ประมาณนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างครับ ต้องศึกษาวิธีการใช้งาน โอเคครับ